เมื่อนั้นปัญญาสูงสุดจะพรั่งพรูไปกับเธอย่างก้าวสู่ยุคศิวิไล อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจเราเป็นผู้นำทางอารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่สิบสี่ สร้างแบบพระเจ้า ก็เรื่องที่เธอถามฉันตอนระหว่างเดินทางเข้ามาในที่พำนักของฉันน่ะสิ ขอโทษนะครับ ผมถามว่าอะไรนะครับ ผมลืมไปแล้วจริงๆ ผมย้ำ ที่เธอถามว่ายานที่พำนักของฉันนี้ดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นน่ะสิ เขาทวน อ๋อ ใช่ใช่ นึกออกแล้วนั่นสิครับ สิ่งที่ท่านเรียกว่าที่พำนักหรือยานท่านนี้ รวมถึงอาคารต่างๆที่ตั้งอยู่ในตัวยานนี้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากการสร้าง ดูจากพื้นผิวที่เรานั่งอยู่หรือสวนเล็กๆที่อยู่บนนี้ มันดูเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าธรรมชาติมากกว่า มันดูไม่มีเครื่องยนต์กลไกใดๆเลย ผมย้ำในสิ่งที่เห็น พวกฉันใช้หลักการสร้างแบบเดียวกับพระเจ้า เขาตอบแบบเปิดประเด็น หลักการสร้างแบบเดียวกับพระเจ้าอย่างไรนะครับ ผมทำท่าคิดตาม เวลาที่มนุษย์จะสร้างอะไร มนุษย์ก็จะใช้หลักการสร้างแบบมนุษย์ ซึ่งเป็นแบบที่เราเพิ่งพูดถึงไป คือยังอยู่บนความไม่สมบูรณ์แบบ ขณะที่นิยามของความสมบูรณ์แบบที่สุดของพระเจ้าคือ การสร้างโดยไม่ต้องสร้าง เขาตอบ เอ่อ ผมว่าท่านต้องอธิบายเรื่องนี้ยาวหน่อยแล้วล่ะครับ ผมพูด หลักการสร้างโดยไม่ต้องสร้างของพระเจ้าก็คือ พระเจ้าจะกำหนดสิ่งที่เป็นหัวใจของสิ่งที่จะสร้างขึ้นมาก่อน แล้วปล่อยให้หัวใจสร้างสิ่งนั้นขึ้นแทน ซึ่งคำว่าหัวใจนั้นประกอบด้วยพลังงานที่สามารถสร้างพลังงานด้วยตัวเอง และพร้อมกับใส่รหัสที่จะกำหนดว่าสิ่งที่จะสร้างนั้นมีรูปแบบหรือคุณสมบัติแบบไหน ดังนั้นการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของฉันจึงมีความคล้ายคลึงกับการสร้างสัตว์ พืช ทุกสรรพสิ่งรวมถึงตัวมนุษย์ในแบบของพระเจ้า โดยหลักการสร้างมนุษย์ของพระเจ้าคือสร้างสิ่งหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจ เพื่อมาทำหน้าที่เป็นแกนกลาง โดยประกอบเข้ากับรหัสต่างๆที่จะกำหนดว่า มนุษย์คนนั้นจะมีรูปร่างแบบไหน มีอวัยวะอะไร มีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งคำว่าหัวใจนี้ ไม่ได้หมายถึงหัวใจที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดในร่างกายของเธอนะ หัวใจในที่นี้หมายถึงกล่องพลังงาน หรือที่เธอเรียกว่าจิตวิญญาณ ซึ่งจิตวิญญาณจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้าง และทำหน้าที่ผลิตพลังงาน มนุษย์จึงไม่ได้เกิดจากการปั้นของพระเจ้าอย่างที่เธอเข้าใจ แต่พระเจ้าหรือจิตพระเจ้าที่เป็นตัวเธอนั้นเป็นผู้ใส่รหัส หรือคล้ายกับการใส่รหัสในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เธอรู้จักกันในปัจจุบัน สิ่งต่างๆที่ปรากฏบนหน้าจอของเธอ ก็ล้วนเกิดจากการใส่รหัสเข้าไปทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างขึ้นจึงมีสิ่งที่เรียกว่าหัวใจนี้อยู่ทั้งสิ้น หรือพูดง่ายๆว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ และตัวจิตวิญญาณนี้ก็มาจากตัวตนของพระเจ้า เขาอธิบาย ท่านครับ ที่ท่านพูดว่าทุกสรรพสิ่งมีจิตวิญญาณ ถ้าอย่างนั้นก้อนหินก็มีจิตวิญญาณด้วยอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ตัวก้อนหินเล็กๆนั้นไม่มี แต่ก้อนหินเป็นปรากฏการณ์ของจิตวิญญาณหรือผลลัพธ์ของหัวใจ ที่ให้มันตั้งอยู่ เขาอธิบายเพิ่ม หัวใจของมันคืออะไรครับ ผมถาม ดาวโลกหรือดาวไกอาที่เธออาศัยอยู่นี่ไง เขาตอบ โลกมีจิตวิญญาณด้วยเหรอครับ ผมถาม เธอเคยได้ยินคำว่าแม่โลกหรือแม่ธรณีบ้างไหมล่ะ เขาถาม เคยครับ เคยได้ยินจากพวกชนเผ่าหรือในบันทึกของคนโบราณที่เขาใช้เรียกโลก เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆครับ ผมตอบ เธอไม่ควรตัดสินสิ่งใดบนพื้นฐานของความรู้หรือความเชื่อของตัวเองนะ ผู้คนเหล่านั้นถึงแม้ จะอยู่ในป่าในเขาไม่มีวิทยาการที่ล้ำสมัย แต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำชนเผ่านั้นมักจะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับพระเจ้า ซึ่งความรู้บางอย่างพวกเขาก็ได้มาจากพระเจ้า บางเรื่องที่เขาเชื่อและสื่อสารต่อๆกันมา โดยเฉพาะคำว่าแม่โลก พวกเขาล้วนเข้าใจความหมายเรื่องจิตวิญญาณ ซึ่งเขารู้ดีว่าโลกมีจิตวิญญาณ เขาพูดเชิงตำหนิ อ้อ ขอโทษครับ โลกมีจิตวิญญาณแบบมนุษย์เลยเหรอครับ ผมถาม เธอคิดว่าต้นไม้มีชีวิตไหม เขาถาม มีครับ ผมตอบ แล้วเธอคิดว่าจิตวิญญาณของต้นไม้เหมือนกับของมนุษย์ไหม เขาถามต่อ อืม น่าจะเหมือน แต่ก็ไม่เหมือน ผมตอบแบบลังเล คำตอบที่เธอได้นั้นถูกต้องเหมือนแต่ไม่เหมือน ที่เหมือนคือมีจิตวิญญาณที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจในการเป็นสิ่งนั้น แต่ที่ไม่เหมือนคือจิตวิญญาณของต้นไม้ไม่ได้ถูกแบ่งออกมาทำหน้าที่ขับเคลื่อน เหมือนมีพลขับอย่างมนุษย์ เพราะต้นไม้เคลื่อนที่ไม่ได้ ดังนั้นต้นไม้จึงไม่มีจิตสำนึก มีแต่จิตวิญญาณที่ประกอบเข้ากับรหัสว่าจะเป็นต้นไม้อะไร มีลำต้นอย่างไร มีดอกมีผลอย่างไร และทำหน้าที่กำเนิดรูปธรรมใหม่ หรือที่เธอเรียกว่าการขยายพันธุ์อย่างไรเท่านั้น เขาตอบ ดังนั้นในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ พวกเราจึงเลียนแบบวิธีการสร้างของพระเจ้า แต่จะมีความแตกต่างอยู่พอสมควร เพราะหัวใจที่ใส่ลงไปนั้น มันคือตัวฉันเอง ดังนั้น เมื่อเธอเห็นสิ่งประดิษฐ์ของพวกเรา เธอจึงเห็นคล้ายกับว่ามันเป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีเครื่องยนต์กลไกใดๆ อย่างที่เธอเข้าใจ แต่ที่จริงมันมีกลไกอยู่เหมือนกัน เพียงแต่รูปแบบจะไม่เหมือนกับที่เธอเคยเข้าใจ เขาอธิบายเสริม แล้วท่านสร้างมันได้อย่างไรครับ ผมถาม เธอถามง่ายแต่ตอบยากนะ เอาเป็นว่าถ้าเธอรู้ว่าตัวเองมีอำนาจดุจเดียวกับพระเจ้า หรือเธอรู้ว่าเธอเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เธอจะทำได้ทุกสิ่ง แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นมนุษย์โลกที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย เธอก็จะแค่เห็นความเป็นไปได้ตามข้อจำกัดนั้นๆ สำหรับพระเจ้าถึงแม้พระเจ้าจะไม่มีมือไม่มีแขนขา แต่เธอรู้ไหมว่าพระเจ้ามีอะไร เขาถาม เอ่อ มีอำนาจจิตไหมครับ ผมตอบตามที่มันผุดขึ้นในหัว ใช่แล้ว และเมื่อฉันมีอำนาจจิตดุจเดียวกับพระเจ้า ฉันก็แค่ใส่ความต้องการเข้าไปในวัตถุธาตุที่ฉันใช้เป็นสื่อกลาง ให้มันก่อเป็นรูปต่างๆตามที่ฉันต้องการ โดยที่ฉันจะทำหน้าที่เป็นหัวใจของมัน ฉะนั้นการสร้างยานลำนี้มันจึงเริ่มจากฉัน ที่จริงมันคือตัวฉันเลยด้วยซ้ำ เขาตอบ มนุษย์ที่ไม่เข้าใจหลักการแบบนี้ เมื่อเห็นการสร้างในลักษณะนี้ เขาจึงให้คำจำกัดความว่ามันคือการเนรมิต วิทยาการของพวกเธอยังต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้อีกมากพอสมควร ซึ่งก็จะอยู่ในยุคหน้าที่จะมาถึงเร็วๆนี้ โดยเธอต้องทำหน้าที่ไปสอนพวกเขา เขาพูด โอ้ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมจะเอาอะไรไปสอน ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ผมรีบตอบ เธอไม่จำเป็นต้องสอนขั้นตอนรายละเอียดหรือในส่วนที่เป็นความรู้ เพียงแค่เธอสอนหลักการ ให้ในการไปรู้ก็พอ คนที่มีหน้าที่หรือคนที่มีพันธกิจว่าจะมาทำอะไร เมื่อเขาฟังสิ่งที่เธอพูด เขาจะรู้เองว่าต้องทำอย่างไร แต่ข้อสำคัญ คนคนนั้นจะต้องมีทักษะการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาล หรือจากพระเจ้าให้ได้เสียก่อน ความสามารถของเขาจึงจะปรากฏ ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องสอน คือหลักการและวิธีการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาล ด้วยการมีความรักดุจเดียวกับพระเจ้าหรือการเป็นพระเจ้า เขาแนะนำ ค่อยยังชั่ว ผมพูดแบบโล่งอก ท่านครับ ยุคหน้าที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่มันจะมีลักษณะอย่างไรครับ ผมถามขึ้นเพราะแอบรู้สึกกังวลในภารกิจของตัวเอง ฉันบอกได้เลยว่ามันน่าจะตื่นเต้นมากๆ แต่ถ้าจะให้อธิบายว่ามันจะเป็นอย่างไร ฉันบอกตามตรงว่าฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมนุษย์มีความอิสระ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกในเวลานั้น ซึ่งอย่างที่ฉันบอกเธอเสมอว่า พระเจ้าต้องการได้รับประสบการณ์แห่งการสร้างสรรค์ ซึ่งประสบการณ์แห่งการสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดที่จะเกิดขึ้นบนโลกในยุคหน้านี้ ก็จะไม่เหมือนกับที่ไหนๆในจักรวาล ถ้าจะบอกว่าเหมือนกับที่ดาวถึงล่าไหม ฉันบอกเลยว่าไม่เหมือน เพราะมนุษย์โลกเวลานั้นยังอยู่ในสภาวะแห่งการลืม หรือไม่รู้อดีตชาติเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จะผิดกันตรงที่พวกเขาจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่หรืออยู่ในสนามพลังงานใหม่เท่านั้น เขาตอบ เป็นไปได้ด้วยหรือครับที่ท่านไม่รู้ และพระเจ้าเองก็ยังไม่รู้แปลกจัง ผมตั้งข้อสังเกต เพราะประสบการณ์แบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในจักรวาลมาก่อนนะสิ เขาตอบ ไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ผมตอบ